สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพ้อกับน้องป๊อบอยู่ที่สนามงัวจังหวัดยโสธรนะคะมื้อนี้น้องป๊อบก็สิพามาอัปเดตราคางัวประจำวันที่ สามสิบ สิงหาคม หกห้า นะคะ ค่ะเดี๋ยวสิพาไปสอบถามราคากันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ อยากได้เท่าใดน้อค่ะ เป็นอันแม่ลูกบ่คะอ้ายนี่
ครับแม่ลูกครับแม่ลูก
แม่ลูก คมนี่ได้เท่าใดน้ออ้ายนี่
เปิดกล้องสิบห้าครับ
เปิดเก้าสิบห้าต่อรองได้บ่ค่ะราคานี่ ได้ค่ะ
ลูกสาวสามหนึ่ง
ลูกสาวสามหนึ่งนะคะ ลูกตัวแม่นะคะ นี่ค่ะพี่น้อง
แม่ก็คาดว่าน่าจะท้อง
พานลูกมาจากโตแล้วอ้าย
สองก็สองกับสามนะครับ
บ่สองกับสามเนาะ อันคาดว่าน่าจะท้อง สมหยังไว้นี่อ้าย
โอ้ตัวนั้นผมบ่ได้สอบมันเด้อ
บ่ได้สอเพิ่นนะคะ
แม่งัวไทยบ้านเนาะ
งัวซื้อมาแต่บ้านเนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเด้อ อย่ามันเตะว่ะ นี่ค่ะพี่น้อง เครื่องดำนะคะ เบิ่งหางกะยาวนะคะ พี่น้อง งัวมันจะใส่อ้ายนี่ อันนี้ลูกเพิ่นนะคะนี่ ลูกแม่นะคะ แยกก็แยกบ่ค่ะ แยกขายก็แยก เอ้า ลูกมันอยากได้เท่าใดคะนี่ ลูกอยากได้หกหมื่นค่ะ
แม่สามห้า
แม่สามสิบห้าเด้อค่ะคันแยก นี่ค่ะ ต่อรองใดนะคะส่งฟรีจากโลอ้าย
ร้อยโลครับ
ส่งฟรีร้อยโลนะคะ
ใจหอดเฮือนครับ
เพิ่นถึงใจส่งหวานเฮือนค่ะ
แต่บัวงามคือหันส่งพี่ครับ
<laughs> ทั่วภาคอีสานมาเลยค่ะ ผู้งามๆ <laughs> ทั่วประเทศพร้อมเป้งไหนพอแล้วใจถึงพึ่งได้ นี่ค่ะง่วงมันจะใส่ก็อ้าย
ข้าวมันแก้วเขาเนี่ย
คำเขื่อนแก้วนะคะ มีเบอร์ติดต่อบ่นอค่ะ เอามาจากตัวตัวนี้แมนบ่ค่ะ ตัวนี้กับมาน้ำกันนะคะ นี่ ตัวนี้กับตัวเมีย
ตัวนี้เปิดหาหมื่นแม่สาวน้อย
แม่สาวหน่อยนะคะ
ตัวแมนครับ
นี่ค่ะ สาวสวยนะคะ เครื่องดำบ่นอเนาะเครื่องกระดำนะคะ นี่เบิ่งเอาเลย แม่สาวน้อยนะคะ ตัวนี้ได้ค่ะสินสอดเท่าใดเนาะนี่เนาะ
หมื่นครับตัวนี้
อยากได้หาหมื่นนะคะงัวมาตาหม่องเดียวกันเด้อค่ะ เนี่ยตัวนี้แม่สาวน้อย เบอร์ติดต่อเนี่ยค่ะ
ศูนย์แปดสอง
เบอร์ ศูนย์แปดสองค่ะ
สองเก้า
สองเก้า
หนึ่งหนึ่งศูนย์หกเก้า
หนึ่งหนึ่งศูนย์หกเก้าห้อยอย่างนอกค่ะห้อยรถนะคะห้อยลบค่ะ สนใจติดต่อเข้ามาได้นะคะ ช่องน้องป็อป ชาแนลค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ แม่อยากได้เท่าใดน้อตัวนี้น้อ
สี่หมื่นโอ้ยสองหมื่น
สามหมื่น <laughs> อยากได้ราคาใดสรุป <laughs> อยากได้สามหมื่นบ่แม่ เอามาแม่เดียวบ่มื้อเนี่ย เอามากับลูกมันใส่ละลูกมันน่ะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ เอามาสองตัวนะคะแม่เรามาสองตัวลูกมันจะเดือนแล้วแม่ เจ็ดเดือนแล้วนะคะ แต่ว่าแยกขายเนาะ นี่ค่ะแม่ แม่มันมั่นอีกไปแม่นี่สมไป ม่านแล้วนะคะจักเดือนละแม่ รับประกันท้องนะคะ ประมาณสี่เดือนนี่แหละค่ะ นี่ค่ะ ไทยกลาง พี่น้องก็เบิ่งเอานะคะคันมากะโทรมาเด้อแม่มีเบอร์ติดต่อบ่ค่ะ ขอเบอร์ติดต่อเนี่ยค่ะ ศูนย์เก้าแปดค่ะ หกหก สี่เจ็ดเจ็ดหนึ่งหกแม่หยังน้อ แม่แอมนะคะ เดี๋ยวอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวสิไปสอบถามราคาให้นะคะ เป็นลูกแม่นี่เนาะนี่ค่ะ ลูกเพิ่นนะคะ นี่ หัวแม่แอมคือกันพ่อไม่ได้เดือนแล้วก็ จักว่าแน่ใจค่ะ แม่แม่เพิ่นท้องอีกแล้วนะคะ มีใบพร้อมบ่พ่อ แม่ผสมกับหยังใบพ่อ โอ้เพิ่นมีใบอยู่ ค่ะมีใบพร้อมนะคะเพิ่นรับประกันท้องเด้อแม่เพิ่นอันนี้ตัวผู้อยากได้ค่าโตเท่าใดค่ะนี่พ่อ อยากได้เท่าใดนี่ แม่นตัวนี้ล่ะค่ะ ตัวนี้ได้เก้าพันนะคะต่อรองได้บ่ค่ะราคานี่ต่อรองได้นะคะ นี่ค่ะหันสนใจก็โทรหาแม่แอมโลดเด้อค่ะ พ่อขายไปเนาะค่ะนี่
ยังครับ
อยากได้เท่าใดเนาะเอามาตัวเดียวบ่ค่ะ
เอามาแม่ลูกครับขายแยกลูกไปแล้ว
เอา แยกลูกไปแล้ว ลูกได้เดือนแล้วพ่อ
ลูกแค่หกแปดลูกเลยที่เขาแปดเดือนครับ
ลูกสิเขาแปดเดือน โอ้โครงสร้างใหญ่แฮงเนาะสูงบ่แม่นร้อยหกสิบพุ่นบ่นี่
ครับประมาณครับ
สูงคักนี่ค่ะพี่น้อง ขอบหูดำนะคะ ลูกกระทบ ใหญ่ค่ะ นมซีเนาะพ่อเนาะ นี่ค่ะ พี่น้องเบิ่งเอานะคะ สูงอีหลีค่ะบ่แม่นแต่ในรูปเด้อตัวจริงก็สูงแฮงค่ะนี่ สูงประมาณร้อยหกสิบได้นะคะ
เป็นแม่แยกลูกครับ
เบิ่งค่ะเบิ่งเครื่องเครื่องเพิ่นพี่น้อง หางกะลามยาวค่ะ เครื่องดำนะคะ
เครื่องดำครับ
นี่ค่ะ รับประกันตำหนิเนาะ
ประกันตำหนิครับ
ค่ะ
เปิดไว้
สมอีกไปค่ะนี่
เอามันขึ้นมาหันสมบ่ท่านครับ
โอ้คืนว่าหันเนาะ
สมบ่ท่าน
ค่ะ งัวมาจากไสค่ะนี่
อ่าป้าติ๋วครับป้าติ๋วยโส
งัวมาตาปาติ๋วนี่นะคะ มีเบอร์ติดต่อบ่น้อค่ะ
อ่าศูนย์เก้าศูนย์ครับ
ศูนย์เก้าศูนย์
หนึ่งแปดห้า
หนึ่งแปดห้า
เก้าสองแปดเก้า
เก้าสองแปดเก้าห้อยหยังค่ะ
หอยนนท์ครับ
ห้อยนนนะคะห้อยนนป่าติ้วนะคะ
แยกลูกแล้วแม่เหลือหาสิบครับ
โอ้แม่เหลือหาซิบ <laughs> ลืมบอกราคานะคะ
อ่าต่อได้อีก ต่อได้อีกครับผม
ต่อได้อีกเด้อค่ะพี่น้องโทรมาต่อเอาส่งฟรีจากโลเนาะค่ะ
ตรงพี่ลอยโลด
ส่งฟรีร้อยโลนะคะนี่ พานลูกมาจากโตแล้วค่ะนี่
สองตัวครับ
พานลูกมาสองโตแล้วเด้อค่ะ
ลูกตัวที่สอง
ตัวที่สองแยกไปแล้วค่ะว่างหันนี่นี่ค่ะขันมักก็ให้โทรมาเด้อนี่ค่ะ เพิ่งแยกลูกไปนะคะนมก็ยังบ่ทันได้เซาไข่เลย นี่ค่ะ <laughs> พี่น้องเบิ่งเอาเด้อ หันมากะโทรหาหอยนนนะคะ ขายไปเนาะพ่อเนี่ย
ยังอยู่ครับ
อยากได้เท่าใดค่ะค่าตัว
สามหมื่นสองครับ
อยากได้สามหมื่นสองต่อรองได้บ่ค่ะราคานี่
แม่นครับได้ได้
ต่อรองได้นะคะราคานี้ ม่านบ่นี่
พอครับ
บ่ทันได้สมเนาะ
ครับ
นี่ค่ะพานลูกมาจากตัวแล้วพ่อ
แต่ผมไม่ได้ถามเขามาครับ
บ่ได้ถามมาซื้อมาแต่บ้านเนาะ
ครับผม
ซื้อมาจากบ้านเดี๋ยวนะคะจราจรติดขัด นี่ค่ะพี่น้องเบิ่งเอาเด้อนี่หน้าตาเพิ่นนะคะ โอ้ย <laughs> งัวหลายค่ะค่ะพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ
โล
หลายครั้งเนาะพ่อเนาะ
ครับ
โล
งัวมื้อ
หลายครับ
โล
นี้แหม
ครับหลายอยู่ครับ
นี่ค่ะสีขาวนะคะ
โล โลโลโล
หางแบบยาวค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เครื่องแดงนะคะ
โล
ลูกน่าจะบ่สามกับสี่โตล่ะแม่นบ่
ครับกับพ่อ กับลูกค้าช่วง
<laughs> พ่อมีเบอร์ติดต่อบ่ค่ะ
สี สายแดด
มีเบอร์ติดต่อไหมคะ
กำลังออก
มีอยู่ครับ
ขอเบอร์หน่อยค่ะ
ศูนย์แปดศูนย์ครับ
ประกอบกับฝนย่อย
ศูนย์แปดศูนย์ค่ะ
สี่เจ็ดเก้า
สี่เจ็ดเก้า
สี่สี่หนึ่งสี่
สี่สี่หนึ่งสี่พ่อหยังค่ะ
พ่อสักพ่อพ่อวังครับ
ครับหลังจากเมื่อวานนะลูกค้าซื้อขาย
พ่อวัน
ซื้อสักอยู่พ่อวังครับ
กัน
อ๋อซื้อพ่อซักอยู่ขอว่างนะคะงัวมาตาขอว่างนะคะ
มากันอย่างคึกคัก แต่มาเริ่มใหม่อีก
สนใจติดต่อได้นะคะโทรไปต่อรองพ่อซักเอาได้นะคะพ่อส่งฟรีจากโลเนาะ
ช่วงตีสี่ทยอยเข้า เอาครับลูกค้า
ส่งฟรีบอจากโลสามสิบโลห้าสิบโลได้บอ
ที่มาให้ประกาศ ก็ขออภัยหลายๆเด้อครับติดภารกิจ
เอาส่งฟรีสามสิบโลเนาะนี่ค่ะ
แล้วก็
ติดต่อเขาไปได้นะคะ
ไม่ซัด น้ำ
ขอบคุณค่ะ
กำลังสาของเขากันเริ่ม ออกมาแล้วนะครับ
พ่อสวัสดีค่ะเดี๋ยวขายไปน้อมมือนี่เอามาจากโตพ่อมือนี่
เรื่องตรวจท้อง เรื่องมดลูก เนี่ยคุยกันนะท่านผสมมา
เอามาเอามาตัวเดียวนี่แม่นบ่ค่ะ
สักเดือนแล้ว
แม่สาวหน่อยเนาะแม่นบ่
ผู้เลี้ยงก็ควรจะรู้
สิบสี่เหรียญ
หรือบ่มั่นใจผู้ซื้อบ่มั่นใจให้คุยกันสองฝ่ายระหว่างจะตรวจ
สิบสี่เดือนนะคะงัว ปีสี่ อ๋อบ่แม่นปีสองเดือนค่ะ
รู้ว่าผู้ซื้อบ่มั่นใจตัวเอาปฏิเสียเองค่าตรวจ
สิบสี่เดือนนะคะวัวแม่สาวน้อย
มีบ่มี ที่เราซื้อ มีผู้ซื้อเสีย
นี่ค่ะเบิ้งหูใหญ่นะคะ
ค่าตรวจ บ่มีผู้ขายเสียค่าตรวจ
เบิ้งแข้งขาเบิ้งเล็บเพิ่นนะคะ
แล้วถ้าจะเสวนากันคุยกันในจุดนี้
สีแดงดีนะคะพี่น้อง หนังดีค่ะ สีแดงดีหนังดีนะคะ
แต่ว่าเรื่อง การให้บริการ
นมสีนะคะ นี่ค่ะเบิ้งแข้งขาเพิ่นนะคะพี่น้อง
คือหมอนะครับ เขาตรวจด้วยเครื่องอุลตราซาวด์ เครื่อง
นี่ค่ะ
เอ่อ
เบิ้งเอานะคะ
ตรวจนะครับ มาตรฐาน
ข่อยได้ค่าโตเท่าใดน้อนี่
การตรวจนะมันเป็นเครื่องละพันสองพันนะครับ
จะได้ค่าโตเท่าใดค่ะนี่
เครื่องตรวจนี่ได้รับมาตรฐานมา
จะได้หกสิบห้าต่อรองได้บ่ค่ะราคานี่ต่อรองได้นะคะหกสิบห้าต่อรองได้
ผ่าน การฝึกอบรมใบประกอบวิชาชีพ
ง่วงมาแต่ใส่พอนี่ ง่วงมาแต่สามานี่เนาะพอมีเบอร์ติดต่อบ่ค่ะ
นะครับ เครื่อง
ขอเบอร์เนี่ยค่ะ
โมเมนตัวละสี่ห้าพัน
ศูนย์แปดสามค่ะ
เครื่องตรวจนี่ของมาตรฐานนี่มันต้องหาสามแสนขึ้นไป
สามหกเก้า สี่เจ็ดหนึ่งสามห้อยหยังค่ะ พอบุญนะคะ
นะครับ มันจึงจะรับประกันมาตรฐานได้
อาสามารถนะคะวัวมาจากอาสามารถร้อยเอ็ดนะคะสนใจติดต่อเข้ามาได้นะคะ
กับทุกตลาด
ขอบคุณค่ะ
มีบัด ขายทุกตลาดอ้างแต่ว่าสมมาติดแล้ว
ยังบ่ทันได้ขายเอามาจากโตมื่อนี่
พันนั่นพ่อพันนี่สายเลือดนั่นสายเลือดนี่
เอามาสี่โตเหลือจะโตค่ะ เหลือสามโตขายแล้วโตหนึ่งเนาะ
ครับ เรื่อง
นี่ค่ะพี่น้องงัว
เรื่องใบสมนี่
หางยาวค่ะ
ไปซื้อใช่เลยครับซื้อซื้อเอาอยู่น้ำฟาร์ม
แข้งขาดำขอบหูดำนะคะ
ซื้อเอาน้ำ
สีกับออกดำ
อ่าพ่อพันธุ์น้ำเชื่อดังๆ
ท่นดำน้ำตาลค่ะ
ให้เขาลงให้ระบุให้
งัวมันจะใส่ค่ะพ่อนี่
นี่มันเดียวนี่มันตัวกันไม่ได้เลยครับ
หัวตะพาน
มันต้องใส่เครื่อง
หัวมันตะหัวตะพานนะคะ
ตรวจ
นี่ค่ะ
สัตว์ คือชีวิตนะครับก็คือคนคนคือกันครับไปฝากท้อง
หน้าตาเพิ่นค่ะ เบิ้งแข้งขาเบิ้งเล็บนะคะ
ตรวจท้อง แบบเดียวกันเป๊ะ
นมซีนะคะรับประกันตำหนิเนาะพ่อเนาะ
เขาจะกำหนดบอกให้มาได้เลยครับเออ
รับประกันตำหนินะคะนี่
งัวเจ้าติดแล้วเด้อเดือนนึงถ้าเดือนนึงขึ้นไปนะครับมันจะทอบอกไฟสาร
แม่สาวเนาะ บ่ได้สมเลยเป็นบ่ค่ะ แม่สาวยังบ่ทันได้สมเลยค่ะ
ออกหน้าจอเลยบอกวันที่
ใช้อีกตัวใดอีกพ่อ
นะครับคนคือกันนะครับคนนี่แล้วถ้าคุยกันนะครับ
พ่อมีเบอร์ติดต่อบ่ค่ะ
เออคอยบ่ตรวจคอยบ่มักถ้ามักจังเอาบ่มักจะเอา
ขอเบอร์เนี่ยค่ะ ศูนย์แปดเจ็ด
มักจังซื้อบ่มักจะซื้อ
สองสี่แปด ศูนย์หกสามสามพ่อหยังค่ะ
เสวนากันนะครับ
พ่อทรง จ้ะบ้านโพนเมืองนะคะ
ถ้าตรวจแล้วเนี่ยมันจะ มาตรฐานในการซื้อแล้วก็ผู้ซื้อก็มั่นใจ
นี่ค่ะพี่น้อง หันมากระโทษต่อรองราคาเอาใดนะคะ
เวลาตรวจแล้วเขาก็จะมาลงในใบซื้อขายให้ กับทุก อย่างกับมีการต่อกัน
พ่อขายไปเนาะนี่
อาจจะห้องยุบ
อยากได้เท่าไดค่ะค่าตัว
ว่า เออเวลาขายขายอยู่ใต้ดิน
อยากได้หาหมื่นบ่ค่ะราคานี่ต่อรองได้บ่พ่อ
นะครับ
ต่อรองได้นะคะร้านนี้แม่สาว
มันมีปัญหาครับการห้อง แต่ว่าผู้ซื้อเขาก็รู้คือกัน
แม่สาวเนาะ แม่ห้าง
ห้องไปกับ ผลบ่ย่อยคือเขา
ได้ลูกหนึ่งแล้วแยกลูกไปแล้วบ่พ่อ แยกลูกไปแล้วนะคะ
นะครับ
นี่ค่ะพี่น้องสูง
มันก็อยู่กับ
สูงประมาณร้อยห้าสิบบวกถึงร้อยหกสิบนะคะสูงอยู่ค่ะพี่น้องร้อยห้าสิบบวกได้
ราคาครับอยู่กับเนื้อ ผ้า ครับงัวนี่
ค่ะ
งัวเลี้ยงมันเป็น
หูใหญ่อยู่ค่ะ
ราคาหนึ่งนะครับเพราะว่าง่วงงามง่วงเรื่อง
นี่ค่ะพี่น้องนมซีนะคะ
ก็น้อยเพราะว่ากันเป็นเรื่องเป็นง่วงงาม
หางยาวค่ะ เครื่องดำนะคะนี่
ง่วงน้อยก็แพงได้
นี่ค่ะพี่น้องเบิ้งเอานะคะ
ราคาก็เป็นแสนแต่ว่าง่วงเนื้อนี่เขาตีเป็นกิโล
สีแดงดีค่ะ
เดี๋ยวนี้ คือเขาสั่งน้ำหนักนี่ครับง่วงเนื้อนี่สั่งน้ำหนักนี่เบิดโตครับสั่งทั้งหนังทั้งกระดูกทั้งตัวเพชรเป็นนี่แหละ
สีแดงงาม
ตั้งแต่ที่มันโลละแปดสิบห้าถึงเก้าสิบบาท
รับประกันตำหนิเนาะพ่อเนาะ รับประกันตำหนิค่ะ
นะครับ
ว่ามาตาใสพ่อเนี่ย
ที่พวกซื้อซื้อกิโลนี่
มาตาปาติ๋วนะคะพ่อมีเบอร์ติดต่อบ่เนาะ
สั่งกิโลไปสั่งอยู่ซิ่ง
มีบ่ค่ะ
ลงสีซิ่งสหกรณ์
ขอเบอร์ติดต่อหน่อยค่ะ
นะครับ
ศูนย์เก้าห้าค่ะ
อันนี้ก็คุยกัน
ห้าเก้าหนึ่ง
แต่ว่าโดยมากก็บ่บ่ค่อยซื้อกิโลกันที่จะซื้อแบบ
สามหกหนึ่งหนึ่งพ่อหยังค่ะ
แบบอ่านอ่านกันคัดขาด
พ่อหยัง พ่อตองนะคะ
อ่านเนื้อ
หันมาก็ให้โทรมาต่อรองเอานะคะพี่น้อง
อ่านเนื้ออ่านหักเนื้อหักดูกหัก หนังออก
นี่ค่ะ
นะครับ อ่านกิโลตีเลย
ขายไปค่ะโคมนี่
ยังยัง
ยังบ่ทันได้ขายอยากได้เท่าใดค่ะ
เท่าไหร่
หกหมื่นลูกผูเนาะค่ะ
จ้า
ลูกสติงเล่นะคะนี่
กันเสียนะครับ
ลูกผูค่ะ ว่ามาใส่เนาะค่ะนี่
จ้า สกลนคร
สกลนครนะคะ โอ้ มาตาไก่อยู่เนาะ นี่ค่ะ พี่น้อง ลูกได้เดือนแล้วค่ะพี่ ลูกประมาณสี่เดือนเนาะ ค่ะ ลูกประมาณสี่เดือนนะคะ นี่พี่น้อง สูงประมาณร้อยยี่สิบบวกนะคะ นี่ค่ะ สมอีกแล้วบ่แม่มัน
ลูกลูกในท้องนี่นี่นี่ เอชเคเจ็ดเจ็ดเก้า
ผสมแล้วค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวจับซอยหนูในเด้อ
นะครับนะ ครับเดี๋ยวผมคุยเรื่อง
นี่ค่ะพี่น้อง พอพันธุ์ตอนนี้แม่มผสมแล้วนะคะ
ปัญหานะครับเดี๋ยว เอิญมาเชื่อเดี๋ยวผมเชื่อให้
นี่ลูกในท้องนะคะ นี่ มีใบนะคะ พี่น้อง ผสมวันเดียวเลยค่ะ เดี๋ยวเบิ่งให้หนูเนี่ย
กับช่วงเช้าๆนะครับผมก็เลยประกาศ
สิบเจ็ดพฤษภาหกห้านะคะผ่านแล้วเนาะ
กล้วย ตั้งกิน
รับประกันท้อง
จะรับประกันท้อง
แลนส้นคนเขาเอิ้น
ประมาณจากเดือนแล้วกุมภา
แลนส้นแลนขวิดคน
สี่เดือนนะคะ
เออเห็น นายห่างมาแจ้งว่ามันเกิด
นี่ค่ะอันอันใบตัวนั้นเดี๋ยวค่ะใบลูก
คอกอยู่คอกงัวผมนะครับ
นี่ค่ะ ใบสติงเลนะคะ นี่ลูกไส้เพิ่นนะคะ
จับได้แล้วไปคล้องกันไว้เด้อ
โตโตนั่นนะคะ นี่เป็นลูกพอพันธุ์
แต่ถ้ามันแพ้ก็บอกกัน
สติงเล่นะคะพี่น้อง
บอกกันใกล้ๆ
นี่ค่ะใบมี่นะคะ
เพราะว่า เพราะว่าควายมันมันเข้ามาต่างกินมันมันอาจจะ
แยกขายบ่ค่ะแยกลูกแยกแม่บ่บ่แยกเนาะ
จะตื่นกิน
ขายไปน้ำกันเลยเนาะค่ะ
อยู่บ้านนี่อาจจะ
ราคานี่ต่อรองได้บ่อ้ายนี่
พึ่งจับได้ ลูกหลังได้ชี้ได้ลูกหลานชี้ทั้งหลังนี่เลยพอเขามาต่างกินนี่มันอาจจะจะให้เนี่ยนะครับเพิ่นภาษาภาษาตลาดว่าควายมันให้
อันใดบ่ค่ะ หกหมื่นนี่ ต่อรอง บ่ได้เนาะบ่ได้นะคะส่งฟรีจากโลค่ะ
ควายมันบุ
ส่งฟรีร้อยโลนะคะ
ครับเราว่ากันที่มันบ่เชื่อ
นี่ค่ะสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ค่ะ มีเบอร์โทรบ่เนาะค่ะ ขอเบอร์
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปดค่ะ
ศูนย์ศูนย์ศูนย์
ก็หาเชือกขาวสิ่งที่
ศูนย์ศูนย์ศูนย์
หนึ่งสามเก้าเจ็ด
ใหญ่
หนึ่งสามเก้าเจ็ดห้อยหยังค่ะ
ถ้ามันพ้นแล้วเรา
ออนจ้ะ
หอยอ่อนนะคะ โทรเข้ามาหาหอยอ่อนได้นะคะ
อันตรายนะครับ เดี๋ยวก็เขาลงหมอลงบานยากอีกยาก
ถ้าสนใจนะคะ พาลูกมาจากโตแล้วค่ะนี่ ลูกที่สามอยู่ในท้องนะคะ
มันยากไปน้ำกันเบิดเด้อ
นี่ค่ะพี่น้อง หันมากระโทรมาเด้อค่ะ
ซอยกันเด้อ ดูแลกัน จังว่าได้เว้านี่ตัว
สวัสดีค่ะได้ขายไปนอพ่อตัวนี้
จังว่าได้ยินเสียงผม กันมันได้ยินกันแต่เช้า
ได้มาจากโตค่ะมือนี้ ได้มาสองโตนะคะ
ผมจะประกาศ เพราะว่าปากบ่อนงับงับอยู่เพราะว่าย่านลูกค้า
มันกำลังต่อรองราคากันนะคะ พี่น้องนี่
ได้รับอันตรายไม่เอาดอก
แข้งขาดำดีนะคะ ขอบหูดำโครงสร้างใหญ่เนาะ
นะครับ
โอ้พี่ค่ะพี่น้องน้ำเลี้ยงดี
ถ้าจับได้ก็ เอาขึ้นรถขึ้นล้าไว้เด้อ
ค่ะ สูง
ครับอย่าไปผูกไว้
ประมาณร้อยห้าสิบบวกนะคะ พี่น้อง
อยู่ข้าง
นี่ค่ะ พี่น้องเบิ่งเอานะคะหางยาวอยู่นะคะเครื่องดำค่ะ
ร้านหัวอาหารนั่นพบคอยนั่น ท่านกำนัน
โอ้ย
นั่นละย่างไปนั่นรอคิวกันอยู่นั่น
เครื่องดำเด้อพี่น้องนมซีค่ะ
นะครับ จะเรื่องจะตัวเดียวกับคุยนะครับสนามไม่ได้บรรทุก
อยากได้เท่าไดค่ะค่าโตตัวนี้
มันไม่ยากหรอกครับในเรื่องครบครบครบ
ค่ะ
ขายก็สิห้าหมื่น
อันนี้มันมันชอบโกงกัน
ห้าหมื่นห้า
อยากได้หาสิบหาเนาะต่อรองได้บ่ค่ะราคานี่
แต่ก็คุยกันเข้าใจ
ขันต่อรองได้ห้องหาที่เจ็ดอ่ะ
อาจจะลืมอาจจะหลง
<laughs> ห้องหาสิบเจ็ดต่อรองได้นะคะ
นะครับผู้
ว่าหันนี้เราเว้ามองสีขายเลยเด้อพี่น้อง
แจ้งผม
พอส่งฟรีจากโลค่ะ
กำแพงเพชรจ่ายเงินผมบกครบ
ลงฟรีก็บ่เกินร้อยโลดอก
บ่เกินร้อยโลนะคะ พี่น้องตัวใหญ่แห้ง
นะครับ
สมไปนี่พ่อ
ผสมแล้วมันเขาก็ได้รอบกว่าๆเนาะ
ไม่ใช่ปัญหา
อ๋อเพิ่งได้รอบเนาะยังบ่ทันได้รับประกันเนาะพ่อเนาะ
ปัญหาที่ยุ่งยาก
นี่ค่ะหาสิบเจ็ดเด้อต่ออันคันมากอะโทรมาต่อรองเอาพอมีเบอร์โทรบ่ค่ะ
นี่ครับศูนย์แปดหนึ่ง
คุยคุยกัน
ศูนย์แปดหนึ่งค่ะ
สามเก้าศูนย์
นะกำแพงเพชรก็
สามเก้าศูนย์
เก้าสองสามห้า
ก็เช็คดู
เก้าสองสามห้าพ่อหยังค่ะ
เงินเงินที่ท่านจ่าย
พ่อบุญบรรณมอก
พ่อบุญ ตัวนี้ก็ของพ่อบ่ค่ะ
จ่ายสอง
ตัวนี้ได้ค่าโตเท่าใดค่ะนี่
ผมให้ขึ้นไปคุยกันก่อน
แสนหนึ่งเนาะค่ะ
ให้ไปคุยกันก่อนในห้าง ต้องเช็ค
ตัวนี้ได้ค่าโตแสนหนึ่งนะคะ
เช็คอีกที
พี่น้อง
นะครับเวลาจ่ายจ่ายตังค์แล้วก็จ่ายสองครั้ง
หัวหลายค่ะ ถอยหลังบ่ได้ค่ะ เดินหน้าได้อย่างเดียว
จ่ายเท่าไหร่
ถอยหลังถือส้นค่ะ
แล้วก็ผู้ซื้อ
ข่อยอยู่เดี๋ยวข่อยว่าเดี๋ยวข่อยสิมาเคลียร์
แม่มันม่านอยู่บ่นี่สมไปค่ะ
เราทั้งเดือนผมว่าซื้อขายกันต้องนับด้วยหนากันต่อหนากัน
ม่านแปดเดือนแล้วนะคะแสนหนึ่งต่อรองได้บ่แม่ราคานี่
สองเทียสาม
ต่อรองได้นี่ค่ะ มีใบรับประกันทองนะคะ เค เอฟ สามหนึ่งนะคะพ่อพันธุ์
ข้าวครับเอาเงินเอาทอง
นี่ค่ะพี่น้อง ผสมวันที่สิบแปดเดือนสิบสองหกสี่นะคะ
ผมเน้นอยู่เรื่อยครับผมว่าบ่เน้นผมว่าประจำว่าเตือนสติ
ผสมทีเดียวเลยเนาะแม่เนาะ โอ้หัวงามค่ะพี่น้อง
แปดเดือนกว่าแล้ว
เบิ้งเล็บเลิบนะคะ
แต่เต็งๆนี่มันพลาด
มันผู้ใดกัน ค่ามันจักว่า
โบราณเพิ่นว่า
หางยาวดีอยู่นะคะ พี่น้องเครื่องดำเด้อ
ย่อมรู้
แข้งขาดีค่ะ สูงประมาณ ร้อยห้าสิบบวกนะคะ
บังคับ อย่าเฝ้า
สูงประมาณร้อยห้าสิบบวก
ครับ
ซื้อขายกันบริสุทธิ์
ค่ะ
เงินทองก็ต้องบริสุทธิ์
แม่มาจากหมองเดียวกันเนาะขันมากระโทษไปต่อรองหมองเดียวกันเนาะแม่เนาะ
กันก็ต้องยื่นหมู
ส่งฟรีบ่เกินร้อยโลคือกันเนาะแม่เนาะรับประกันตำหนิบ่แม่นี่
รับประกันหมด
รับประกันตำหนินะคะนมสีนะคะ
เกินร้อยโลผมเอาโลสิบหกบาท กันเกินร้อยโลผมเอาโลสิบหกบาท
ผู้ใด เรียกว่าจำพวก
คันเกินร้อยโลมาเสียโลละสิบหกบาทนี่ค่ะคนรับขนส่งทั่วประเทศไทยนะคะมีเบอร์ติดต่อบ่ค่ะ
ทั่วประเทศไทย ศูนย์เก้าเจ็ด
ศูนย์เก้าเจ็ดค่ะ
สามสามเก้า
สามสามเก้า
เจ็ดสองศูนย์
เจ็ดเจ็ดสองศูนย์
รับประกันสินค้าตลอดเส้นทาง
รับขนส่งวัวทั่วประเทศไทยนะคะ
สองพันหมื่นสองหมื่นก็บ่แม่นว่าประมาทเงิน นะครับ
อันบักเทิงหน่อยนี่ได้เท่าใดเนาะค่ะเนี่ย
แม่
งัวไผค่ะบ่แม่นงัวงัวพ่อบ่ อยากได้เท่าใดพ่อเนี่ย
เอออยู่คอกงัวเด้อ
เปิดสองหมื่นเจ็ดนะคะเนี่ย
ขึ้นขึ้นไปคอกงัวมันมันแล่นเข้าในคอกงัว
จักเดือนละพ่องัวจักปีละ
แล้วก็หาเชือกไปคล้องไว้
เกือบสองปีได้นะคะ
เพราะว่าพอ
บักเทิงสูงประมาณร้อยยี่สิบบวกค่ะ
ไม่ค่อยผู้ใหญ่บ้านเราก็ไปประกาศว่าจะประกาศไปเศร้าพยานมันเล่น
นี่ค่ะพี่น้องผู้ใดกำลังหาบักเทิกน้อยอยู่นะคะ
มาพาวง นั่นล่ะเพราะว่าหน้าห่างทั้งอุบลเพิ่น
ก็ติดต่อเขามาได้ พอมีเบอร์โทรบ่ค่ะ ศูนย์แปดสาม สามหกห้า สามสี่แปดห้าพอยังค่ะ พอเติงนะคะ นี่ค่ะมากระโทรมาโหลดต่อรองเอานะคะ พอขายไปเนาะค่ะนี่
ถูกต้องคุยกัน
ยังบ่ทันได้ขายนะคะ ว่าจะเดือนแล้วพอนี่
งัวมันได้ปีกว่าแล้ว
ปีกว่านะคะโอ้หนังดีค่ะเนาะพอเนาะพออยากได้ค่าตัวเท่าใดค่ะนี่
เออ
ห้าหมื่นสอง
ครับครับ
ลูกซี่ไหว้บ่พอนี่อยากได้ค่าตัวหาหมื่นสองราคานี่ต่อรองได้บ่พอ
ต่อรอง
ต่อรองได้นะคะแม่สาวหน่อย
เพิ่นนั่นนะครับเพิ่นเพิ่นมาแจ้งว่ามีงัวแม่สีแดง
นี่ค่ะพี่น้องเล็บเล็บเบิ้งเอานะคะเบิ้งแข้งขาเพิ่นดี
ตัวหนึ่งขาด
ขอบหูกระดำเนาะ
หลุดลับขึ้นไปเพิ่นผูกไว้อยู่หน้าคอก
รับประกันตำนี้เนาะพ่อเนาะ
อยู่หน้าคอกหนึ่งอ้าวผู้ใดเป็นเจ้าของก็นำไปเช็คไปเบิ่งเอานะครับ
ค่ะ นี่เบิ้งเครื่องดำบอ เครื่องกระดำนะคะ นมสีแม่สาวน้อยนะคะประมาณปีกว่า
ไปเบิ่งเอานะครับ
ค่ะ หนังดีเด้อค่ะพี่น้อง พี่ค่ะคุณ หันมากะ โทรเข้ามาต่อรองเอาได้นะคะพอมีเบอร์โทรบ่ค่ะ ขอเบอร์นะคะ
ศูนย์เก้าหกครับ
ศูนย์เก้าหก
ศูนย์เจ็ด
หนึ่งศูนย์เจ็ด
สองสี่สองศูนย์
สองสี่สองศูนย์พ่อหยังค่ะ
พอยอดแค่ใหญ่
พอยอดนะคะแคนใหญ่เนาะมาจากแคนใหญ่ ค่ะ หันมากระโทรมาต่อรองราคาเอาได้นะคะ ตัวนี้ขายจังไดเนาะค่ะนี่
สามหมื่นเก้า
ตัวนี้ห้องสามหมื่นเก้าเป็นแม่ลูกกันบ่ค่ะนี่บ่เนาะแม่สาวเอื้อยกับน้อง ลูกผู้ใดได้จักเดือนแล้วค่ะนี่
ว่าสิเขาสองปีแล้วครับ
อ๋อสิเขาสองปีแล้วลูกพ่อพันธุ์เป็นไผเนาะ
ลูกพอน้ำบาท
อ๋อ ลูกพ่ออยู่น้ำบานนะคะ นี่สูงอยู่พี่น้องสูงประมาณร้อยยี่สิบ เป๊ะๆร้อยสามสิบพุ่นละค่ะเครื่องดำนะคะหางยาวค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ สีแดงดีอยู่นะคะ ขอบหูกระดำดีค่ะ อันนี้กับของอ้ายแม่นบ่ค่ะ อันนี้ตัวเดียวคือกันบ่ บ่แม่นลูกมันเนาะ ตัวนี้ได้เท่าใดค่ะนี่สินสอด จะได้หกสิบต่อรองได้บ่ค่ะราคาเนี่ยต่อรองได้เหมือนกันนะคะ สมกับเคฟสามหนึ่งไว้ผ่านไปอ้าย
วันที่วันที่หาเขารอบสอง
วันที่ห้า
ผ่านรอบที่สอง
ผ่านรอบที่สองค่ะ เครื่องดำคือกันเด้อค่ะพี่น้องหางยาวดีอยู่ นี่ค่ะส่วนสูงต่างกันหลายปานใดเบิ่งเอาค่ะนี่ อ้ายกับน้องยืนเทียบกันให้เบิ่ง ค่ะสีแดงดีคือกันนะคะนี่ตัวนี้หนังดีงามค่ะพี่น้อง หูกับพ่อดีค่ะขอบหูกระดำแข้งขากระดำนะคะ รับประกันตำนี้เนาะอ้ายเนาะตัวนี้ก็รับประกันตำนี้เด้อนี่ค่ะ งามอยู่ค่ะสีแดงงาม อ้ายมีเบอร์ติดต่อบ่ค่ะ
นี่ครับ
ขอเบอร์เนี่ยค่ะ
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
หกเก้าสี่
หกเก้าสี่
เจ็ดหนึ่งศูนย์สาม
เจ็ดหนึ่งศูนย์สามหอยหยังค่ะ
ห้อยโอครับ
หอยโอนะคะมาตาใส
ก็จะเสียงใน อุบล
เครื่องในอุบลนะคะ โอ้พาลูกมาจากตัวแล้วอ้ายนี่ หัวสาวตินี่ โอ้ หนังแหม อ่อนซ่อนเนาะ ค่ะขันมากระโทรมาต่อรองเอาเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวได้ค่าตัวเท่าได้อ้ายนี่ เดี๋ยวได้หกสิบเก้าต่อรองได้บ่เนาะราคานี่ แม่สาวหน่อยเนาะต่อรองได้เด้อค่ะ ลูกยังก่อ
โอเคหกแปด
ลูกเคฟหกแปดนะคะนี่ แม่เพิ่นแยกไปแล้วเนาะ แยกไปแล้วค่ะงวดจากปีอ้ายนี่ปี ฮะสิบเดือนแม่นบ่โอ้ตัวใหญ่อยู่นะคะพี่น้อง เบิ่งหางเพิ่น เบิ่งหาง เบิ่งเครื่องเพิ่นนะคะพี่น้องเบิ่งเอาเด้อหนังดีอยู่ค่ะงาม นี่ค่ะพี่น้องรับประกันตำนี้เนาะอ้ายเนาะ รับประกันตำนี้เลยค่ะนี่
ทายเอาคนนั่นแหละ
ถ้าเอาคนน้ำเนี่ยเห็นอยู่ดอกพอ งัวกะงามคนกะรอเนาะอ้ายเนาะ <laughs> มีเบอร์ติดต่อบ่ค่ะ มีเบอร์ติดต่อขอเบอร์เนี่ยค่ะ ศูนย์หกห้าค่ะ ศูนย์ห้าหก สองห้าเจ็ดสามซื้อว่าหยังค่ะ ซื้อหอยต่อมเด้อขันมากะโทรมาต่อรองราคาเอาเว้าถึงใจแล้วส่งให้ฟรีเนาะ
ราคานุบนขึ้นเลย
มาตรการบ่พ่อ ว่ามาตรการเด้อค่ะนี่ อุบลนะคะ ขันมากะโทรมาต่อรองราคาเอาได้นะคะ ส่งฟรีจากโลไอ้ ร้อยโล ค่ะ ส่งฟรีร้อยกิโลนะคะขอบคุณค่ะ ไอ้ได้ค่ะตัวเท่าไหร่เนาะตัวนี้
วันนี้ผมเปิดห้าสิบแปด
เปิด
สามสิบแปด
เปิดสามสิบแปดนะคะต่อรองได้บ่ค่ะนี่ ต่อรองได้นะคะสีแดงดีค่ะพี่น้อง สูงประมาณร้อยสามสิบ บวกค่ะ นี่ค่ะพี่น้องเบิ้งเอาค่ะแม่สาวเนาะ บ่ทันได้สมเด้อค่ะเครื่องดำอยู่นะคะ เครื่องดำหนังดีค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ
การตำนี้ครับตัวนี้
รับประกันตำหนิ ค่ะ รับประกันตำหนินะคะ นมสีเด้อพี่น้อง นี่เบื้องหน้าตาเพิ่นนะคะ
เครื่องครับ
เชื่องเนาะ จับใบได้เนาะอ้ายเนาะ นี่ค่ะ ตัวนี้ก็แม่นของอ้ายแม่นบ่
แม่นครับ
ตัวนี้อ้ายได้ค่าตัวเท่าไหร่นี่
ผมเปิดไปหาที่มา
เปิดไปหาสิบหาตัวเดียวบ่
แม่นครับอันนี้ก็ง้อหน่อยครับ
อันนี้คืองัวน้อยคือกันบ่ได้สมคือกันเด้อค่ะ แม่สาวคือกันเนาะ
ครับผม
ต่อรองได้คือกันเนาะค่ะราคานี่ นี่ค่ะพี่น้อง ตัวนี้อยากโค้งใหญ่ ค่ะพี่น้อง เบิ่งหนาตึ๊บน้ำเลี้ยงดีค่ะ
ถ่ายไงครับถ่ายไงครับตัวนี้
แมนถ่ายไงพี่น้องเบิ่งถ่ายเพิ่นค่ะ เบิ่งเหงาหางเบิ่ง หางยาวลามดีนะคะ เครื่องดำเด้อพี่น้อง นี่ค่ะ เบิ่งข้างหน้าเพิ่นนะคะ
ตัวน้อยกับแม่นครับแต่ว่าขายแล้ว
ตัวน้อยขายแล้วเนาะเอามาสามตัวเต็มมือเนี่ย
แม่นครับว่าสำเนียง
ไอมีเบอร์ติดต่อปะค่ะ
ศูนย์แปดศูนย์ครับ
ศูนย์แปดศูนย์ค่ะ
สี่เจ็ดห้า
สี่เจ็ดห้า
หกหกศูนย์เจ็ดครับ
หกหกศูนย์เจ็ดไอหยัง
อยู่ศรีสะเกษครับ
มาตาศรีสะเกษซื้อหยังค่ะ
ห้อยกอบครับ
หอยกรอบเด้อค่ะหันมากระโทษไปต่อรองเอานะคะส่งฟรีร้อยโลวะไอ
ครับผมได้
ส่งฟรีร้อยโลได้นะคะ แต่ไปท้ายฟังนั่นตัวนั้น นี่ค่ะ พี่น้องโทรมาต่อรองเอาน้ำหอยกรอบเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะปาดค้อมนี่ค่ะ
สนามบังคับให้ประกัน
หกสี่
หกสิบสี่ต่อรองได้เนาะ
สนามบ่บ่บังคับ
ต่อรองได้นะคะพี่น้องนี่
มาทุกโตของมาสนามผมต้อง
<laughs> ลูกแม่ให้ลูกผู้เนาะลูกแม่นะคะพี่น้องสีแดงดีค่ะคุณ
รับประกันให้กันทุกโตบ่แม่น
นี่ค่ะ
ก็โปรดเข้าใจตรงนี้ มันอยู่กับคำเว้า
นี่พี่น้อง พานลูกไม่ได้โตแล้วพ่อ
มาสี่
ผ่านมาสี่โตมันบ่
บ่ลูกบ่ติดลูกเนี่ยบ่
แมน
คือประกันบ่ประกัน
บ่ลูกแรก
ลูกแรก
เออลูกแรก
สมอีกไปนี่
ยังยังยัง
ลูกมันจะเดือนแล้วพ่อ
ลูกสามเดือนกว่า
สามเดือนกว่านะคะ นี่ลูกสามเดือนกว่าแล้ว แต่ว่าบ่ได้สมอีกเด้อแม่เด้อ ลูกมันลูกไผพ่อ
พริกแดง
พริกแดงแน่ พี่น้องมักบ่ มักกระโทรมาโหลดค่ะ เบอร์โทรเนี่ยพ่อ
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
เจ็ดศูนย์เก้า
เจ็ดศูนย์เก้าค่ะ
ห้าเจ็ดศูนย์หนึ่ง
ห้าเจ็ดศูนย์หนึ่ง
บ้านกันยุราศีสไลด์พุ่นละ
โอ้ยุราศีสไลด์พ่องวดสูงประมาณเท่าใดร้อยห้าสิบบวกบ่
ประมาณนั้นล่ะ
ประมาณร้อยห้าสิบบวกนะคะ พี่น้องนี่ ผู้ใดกำลังหาโครงสร้างใหญ่ๆอยู่เนาะ โอ้ ง่วงงามเนาะพ่อเนาะเบอร์นี่เนาะ
อ่าเบอร์นี้
พ่อยังเกาะ
พ่อ พ่อละมุน
พ่อละมุนจ้ะ ติดต่อเข้ามาได้นะคะ ต่อรองได้ส่งฟรีร้อยโลเนาะพ่อเนาะ
แม่นแม่น
นี่ค่ะ ค่ะสำหรับมื้อนี้น้องป๊อบก็ฝากเอาไว้ส่ำนี้นะคะพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องป๊อบแหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ